สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด Breaking News บิ๊กตู่เผย เช็คตัวเลขวัคซีนไฟเซอร์กับสถานทูตสหรัฐแล้ว พบตรงกัน ลั่นถ้าหายไม่เอาไว้แน่ รายงานข่าวจากทำเนียบรัฐบาลแจ้งว่า ในที่ประชุมคณะรัฐมนตรี ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ได้กล่าวถึงปัญหามาตรการการผ่อนปรนให้ร้านอาหารในห้างสรรพสินค้า สามารถขายอาหารแบบ Delivery ได้ แต่ห้ามจำหน่ายหน้าร้าน ทั้งที่ประชาชนบางส่วนสามารถเดินไปจับจ่ายสินค้า ในซูเปอร์มาร์เก็ตในห้างสรรพสินค้าได้ โดยพลเอกณัฐพล นาคพาณิชย์ เลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ ในฐานะผู้อำนวยการสบค ได้ชี้แจงว่าการจำหน่ายอาหาร Delivery นั้น แม้จะเป็นพนักงานส่งอาหาร ก็ไม่สามารถเดินไปรับอาหารหน้าร้านค้าได้ ต้องไปรับอาหารจุดอื่น จึงจะพิจารณาให้มีการเพิ่มจุดรอรับอาหารสำหรับคนที่มาซื้ออาหาร ให้เป็นกิจลักษณะอยู่ในบริเวณใกล้เคียง ตรงนี้ยังเพียงพอต่อข้อเสนอ โดยสบคจะไปพิจารณารายละเอียดเรื่องนี้อีกครั้งในที่ประชุมครม.พลเอกประยุทธ์ยังปรารภถึงเรื่องการกระจายวัคซีน โดยขอให้มีการกระจายวัคซีนให้ 25 จุดวัคซีนในกรุงเทพ ประมาณจุดละ 1,000 โดสต่อวัน เพื่อให้มีความเหมาะสมและครอบคลุม ขณะเดียวกันยังได้พูดถึงเรื่องปริมาณวัคซีนไฟเซอร์ ที่ได้รับมอบจากสหรัฐอเมริกา ที่โซเชียลมีเดียตั้งข้อสังเกตว่ายอดน้อยกว่าข้อมูลที่มีการเผยแพร่ก่อนหน้านี้ โดยพลเอกประยุทธ์ระบุว่าตัวเลขที่มีการเผยแพร่ไปก่อนหน้านี้คือตัวเลขกลมๆ แต่เมื่อได้รับมาก็เป็นตัวเลขที่ตรงกับที่สถานทูตสหรัฐยืนยัน ผมก็ตรวจสอบกับสถานทูตสหรัฐมาแล้ว ตัวเลขก็ตรงกัน ถ้ามันหายผมไม่เอาไว้แน่ นอกจากนี้พลเอกประยุทธ์สั่งการให้สำรวจว่าบุคลากรด่านหน้ามีใครบ้าง ให้แยกออกมา เพื่อจะได้พิจารณาค่าตอบแทนให้เป็นพิเศษ เพราะต้องดูแลเยียวยาคนกลุ่มนี้ด้วย ทั้งนี้ก่อนปิดประชุมพลเอกประยุทธ์ได้ขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายที่ช่วยกันแก้ไขปัญหาโควิด-19 ว่า ขอบคุณทุกคนที่ทำงานด้วยความเสียสละและอดทน ขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดูแลเขา สนับสนุนทั้งเครื่องมือ เพื่อให้มีความพร้อม รวมถึงกล่าวกับครม.ว่า เราต้องมีความรักสามัคคีกันเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติ สำหรับการให้ความช่วยเหลือเยียวยาประชาชนที่ได้รับผลกระทบ นายกรัฐมนตรีได้สั่งการให้หน่วยงานด้านความมั่นคง ไปติดตามการปฏิบัติการตามมาตรการที่สบคได้ประกาศไว้ หากมีการฝ่าฝืนกระทำความผิดก็ให้ลงโทษ เช่น เรื่องฝ่าฝืนเคอร์ฟิว ขณะเดียวกันให้ไปดูกรณีบุคคลที่มีภูมิลำเนาอยู่จังหวัดหนึ่ง แต่เข้ามาทำงานอีกจังหวัดหนึ่ง ซึ่งขณะนี้ถูกประกาศเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด ว่าช่วยเหลือเยียวยาเขาได้อย่างไรบ้าง ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชน อย่าลืมกด subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ